สวัสดีแฟนบอลทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ ด่วน เซอร์จิม เรดคลิฟจัดให้เตรียมเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมทีเดียว สี่ คนรวด มีรายงานข่าวล่าสุดจากรั้วทีมปีศาจแดง เมื่อมีรายงานว่าทางด้านของเซอร์จิม เรดคลิฟเจ้าของร่วมของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ได้ทำการเริ่มงานแรกของตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีม และเตรียมที่จะโละผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน หรือใช้งานไม่คุ้มค่าให้ย้ายออกจากทีมแมนยูไปโดยเร็วที่สุด โดยตามรายงานล่าสุดที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางเซอร์จิม เรดคลิฟนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าจะทุ่มงบประมาณก้อนโตเพื่อยกเครื่องนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีแบบยกชุดเลยทีเดียว โดยเป็นที่เข้าใจกันดีว่าเซอร์จิม เรดคลิฟนั้นเพิ่งจะเข้ามาชมเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ทางด้านของ เอริกเทนฮากนำลูกทีมเสมอกับทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง เมื่อวันก่อน ซึ่งนั่นทำให้ทางด้านของเซอร์จิม เรดคลิฟนั้นได้เล็งเห็นแล้วว่าทีมของเขานั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขผู้เล่นถึง สี่ ตำแหน่งโดยด่วน ได้แก่การซื้อผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าเข้าสู่ทีมเพิ่มเติม เพื่อมาเป็นคู่หูของรัสมุส ฮอยลุนในการยิงประตูคู่แข่ง ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะมีฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเพียงคนเดียวเท่านั้น ในขณะที่นักเตะอย่างอองโตนี่ มาซิยาลนั้น มีอาการบาดเจ็บออดๆแอดๆและไม่สามารถยืนระยะให้กับทีมได้นั่นเอง และนอกจากผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าแล้ว ในตำแหน่งแดนกลางนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องมีการเสริมทัพเพื่อยกระดับกองกลางของทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยด่วน ในขณะที่ตำแหน่งแบ็คขวานั้นถือได้ว่าอารอนวันบิสซาก้าและเดียโก้ดาโลนั้นยังไม่ดีพอ และตำแหน่งสุดท้ายนั้นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คซ้าย ที่แม้ว่าในตอนนี้จะมีทางด้านของลุคชอเป็นผู้เล่นตัวหลัก แต่ช่วงหลังๆนั้นลุคชอนั้นมักจะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นการเสริมทัพแบ็คซ้ายดีๆเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมของทีมปีศาจแดงในเวลานี้ ดังนั้นเราต้องมารอดูกันต่อไปว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเริ่มทำการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมตามที่ทางเซอร์จิม เรดคลิฟต้องการได้หรือไม่ เพราะถือได้ว่านี่คือแผนงานด่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นั่นเอง เผยอนาคตเจดอนซานโชหลังหมดสัญญายืมตัวว่าจะได้ไปต่อกับดอร์ทมุนด์หรือไม่ หลังจากที่ทางด้านของเจดอนซานโชเพิ่งจะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปซบตักอดีตต้นสังกัดเก่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันแบบยืมตัวได้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นั้น ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเริ่มจะมีหลายฝ่ายออกมาตั้งคำถามแล้วว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นจะเอาอย่างไรดีกับอนาคตของผู้เล่นรายนี้นั่นก็เพราะว่าผลงานของเจดอนซานโชกับการลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์เป็นครั้งแรกเมื่อในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าสอบผ่านเลยทีเดียว ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้เริ่มมีแฟนบอลทีมเสือเหลืองออกมาเรียกร้องอยู่เป็นระยะระยะแล้วว่าให้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชเข้าสู่ทีมแบบถาวรเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย เพราะน่าจะเป็นดีลที่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน โดยล่าสุดทางด้านของเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นยังไม่มีแผนงานที่แน่ชัดในการเซ็นสัญญาถาวรกับเจดอนซานโชดาวเตะจอมไม่ขอโทษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่อย่างใด หลังจากที่เพิ่งคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมาแบบยืมตัวได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมขอยืนยันว่านี่มันเพิ่งจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นและอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้น่ะเหรอเราค่อยมารอดูกันอีกที และถ้าหากจะให้ผมพูดตามตรงก็คือโอกาสที่เจดอนซานโชจะยังได้อยู่ค้าแข้งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปในฤดูกาลหน้านั้นมีโอกาสไม่มากนัก แน่นอนว่าเราไม่เคยสงสัยในฝีเท้าและความเก่งกาจของเจดอนซานโชแต่มันเป็นเรื่องทางด้านการเงินที่ทำให้เราไม่มีทางเลือกมากนักสำหรับดีลนี้ ผมเชื่อว่าพวกคุณทุกคนก็น่าจะรู้เป็นอย่างดีว่าเจดอนซานโชนั้นรับเงินเดือนระดับสูงมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขนาดการขอยืมตัวในครั้งนี้ทางดอร์ทมุนด์ของเรานั้นยังตั้งให้แมนยูมาช่วยหารค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้อยู่เลยดังนั้นเราไม่มีทางจ่ายค่าเหนื่อยให้กับซานโชแบบเต็มจำนวนได้เลยถ้าหากจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมแบบถาวร เว้นเสียแต่ว่านักเตะรายนี้จะยอมลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาในจำนวนที่ทีมของเรานั้นสามารถจ่ายให้ได้และผมก็ไม่เชื่อว่าซานโชนั้นจะไม่ยอมเพราะเขายังเหลือสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหลายปี และอีกเรื่องก็คือค่าตัวที่ระบุเอาไว้ในท้ายสัญญายืมตัวนั้นทีมของเรายังมองว่าเป็นราคาค่าตัวที่สูงเกินไปนิดหน่อยและไม่สะดวกที่จะจ่ายค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน และเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าเจดอนซานโชนั้นจะสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นของเขาและกลับมาเป็นยอดนักเตะอีกครั้งได้หรือไม่ เหมือนกับในช่วงก่อนที่ตัวของเขานั้นจะย้ายออกจากทีมไป เพราะถ้าหากเราซื้อขาดผู้เล่นรายนี้และยอมจ่ายค่าตัวและค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลแล้ว แต่สุดท้ายแล้วซานโชนั้นกลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีให้กับพวกเราได้อีกครั้งแล้วแล้วก็ ซึ่งนั่นจะทำให้ทีมของเรานั้นต้องเจ็บหนักกว่าเดียวนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นเราจะกลับมาพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้งตอนใกล้จบฤดูกาล เซบาสเตียนเคลกล่าวกับ Sky Sports เยอรมัน สื่อสเปนตีข่าวแมนยูเอาจริงเตรียมคว้าตัวเบนเซม่าเสริมคม มีรายงานข่าวล่าสุดจากสื่อในประเทศสเปนที่โหมกระพือข่าวใหญ่ว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังเอาจริงเอาจังเป็นอย่างยิ่งกับการคว้าตัวคาริมเบนเซม่ายอดดาวยิงชาวฝรั่งเศสของสโมสรอัลอิติฮัดเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล หลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าคาริมเบนเซม่านั้นไม่แฮปปี้กับชีวิตการค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกแต่อย่างใด และพร้อมที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปอีกครั้งเหมือนกับนักเตะหลายๆคนที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงก่อนหน้านี้ โดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากอาร์ตสื่อในประเทศสเปนได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในหลายๆด้านในการคว้าตัวคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าวัย สามสิบหก ปีเข้าสู่ทีมในรูปแบบของการยืมตัวระยะสั้นเพียงระยะเวลา หก เดือนจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยที่ผ่านมานั้นดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ก็ถือได้ว่าทำผลงานไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นักในการค้าแข้งให้กับสโมสรอัลอิติฮัดโดยยิงไปแล้วถึง สิบห้า ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการให้กับอัลอิติฮัด แต่ก็มีรายงานว่าเจ้าตัวไม่ค่อยมีความสุขกับการเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียมากเท่าที่ควร ด้วยปัจจัยเรื่องวิถีการใช้ชีวิตของคนที่นี่เป็นหลัก ทำให้ตัวของเบนเซม่านั้นมีความต้องการที่อยากจะย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปให้ได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุด ทางด้านของหลุยส์ซาฮา อดีตหัวหอกทีมปีศาจแดงนั้นก็ยกมือสนับสนุนและเห็นด้วยเป็นอย่างมากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดเก่าของเขานั้นควรที่จะคว้าตัวคาริมเบนเซม่าเข้ามาเสริมคมแบบเร่งด่วน นั่นก็เพราะว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนเกมรุกของทีมปีศาจแดงเป็นอย่างมากได้อย่างแน่นอน พร้อมเชื่อได้ว่าเบนเซม่านั้นจะสามารถผลิตประตูร่วมกับลาสมุสฮอยลุนดาวยิงตัวหลักของทีมได้แบบเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน และตัวเขานั้นก็เชื่อเหลือเกินว่าเบนเซม่านั้นจะเป็นผู้ที่เข้ามายกระดับทีมปีศาจแดงให้กลับมากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นได้อย่างแน่นอน และผมมองว่านี่คือหัวหอกในฝันของแมนยูในตอนนี้ชัดๆ สมฉายาจอมสร้างคอนเทนต์ อังเดโอนาน่าเครื่องบินติดพายุ ทำให้ไม่สามารถกลับไปช่วยทีมชาติแคเมรูนได้ทันในศึก เอ เอฟ คอนนัดแรก มีรายงานข่าวล่าสุดจากทางด้านของ แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิว สื่อท้องถิ่นชื่อดังเมืองแมนเชสเตอร์ ได้ออกมารายงานข่าวว่า อังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูมือกาวของทีม ที่ตอนนี้กำลังเดินทางไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีม ทีมชาติแคเมรูน ที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นอาจจะบินไปไม่ถึงแคมป์เก็บตัวทีมชาติแคเมรูนตามกำหนดเวลาที่วางเอาไว้ เนื่องจากไฟล์บินของเขานั้น ที่จะออกจากเมืองอาบิยาน เมืองหลวงทางเศรษฐกิจของไอวอรี่โคสต์เพื่อไปยังเมืองยามุสซูโคร นั้นได้ถูกระงับไม่ให้เครื่องบินทุกประเภทขึ้นบินชั่วคราว เนื่องจากสนามบินปลายทางนั้นมีสภาพอากาศที่ย่ำแย่เป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้เองทำให้มีโอกาสสูงมากที่นายด่านจอมสร้างคอนเทนต์รายนี้จะพลาดการลงสนามให้กับทีมหมอผีแคเมรูนในเกม แอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่ทีมชาติแคเมรูนของเขานั้นจะพบกับทีมชาติกินีในวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม ที่สนามชาวโคนันบานีสเตเดียมในกรุงยามุซูโคประเทศแคเมรูน โดยตามรายงานข่าวที่ออกมาล่าสุดนั้นก็เป็นไปตามคาด โดยในเกม แอฟริกันคัพออฟเนชั่น นัดแรกที่ทีมชาติแคเมรูนนั้นเสมอกับทีมชาติกินีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้น ในเกมนัดนี้อังเดโอนาน่านั้นไม่ได้ลงเฝ้าเสาแต่อย่างใด โดยเหตุผลสำคัญนั้นน่าจะเกิดมาจากการเดินทางมาถึงแคมป์เก็บตัวทีมชาติแคเมรูนที่ล่าช้าจนเกินไปนั่นเอง โดยคาดว่าในเกมนัดถัดไปนั้น อังเดโอนาน่านั้นจะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติแคเมรูนอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Sport Monday ด้วยนะครับ